กราบสวัสดีนะครับผม เอฟ ซี ทางช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มร้อยเอ็ดทุกผู้ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปของทางฟาร์มเฮาในมื้อนี้นะครับมื้อนี้วันที่สิบหก กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม มือโศกมือหมาน้องผู้ใดหลายคนนะครับแดดแรกของ ฟาร์มผมนะครับผม ก็ถือว่าเปิดแบงค์งัวแม่ลูกนะครับผม เหลืออยู่สองโคมนะครับให้พ่อพี่น้องได้รับชมรับฟังกันนะครับผมเพื่อว่าเป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ที่เห็นอยู่นี่เป็นแม่ลูกเมียนะครับผมแม่ลูกเมียงัวลูกแรกนะครับ แม่สูงร้อยสี่สิบนะครับโบดยางดีนะครับผม นี่ลูกสาวเพิ่นอายุประมาณสองเดือนกว่านะครับ เนี่ยนี่นะครับผม ลูกสาวใจลูกงามนะครับทรงคือแม่เปียบเลยนะครับผม แม่เพิ่นกับงัวงามนะครับเป็นงัวทรงงามเลย นี่ โบดครบนะครับผม ขอบหูดำนะครับ ขาดำจิ้มดำนะครับผม งัวนวลโบดนะครับ ผมนี่สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับผมสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเท่านั้นนะครับพร้อมส่งฟรีให้สองร้อยกิโลนะครับผมสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่สนใจ ไก่ไก่เขาก็ส่งนะครับไก่ก็สองร้อยโลก็ส่งนะครับผมโทรมาเว้ากันได้นะครับผม ขันไก่กว่าก็ต่อรองกันได้นิดน้อยครับ แต่ขันไก่กว่านั้นก็สิได้ขอค่าน้ำมันกันนะครับผม งามๆนะครับว่าผึ่งว่าลูกแรกนะครับผมผึ่งว่าลูกแรกเลี้ยงลูกเป็นนะครับบางลูกสาวเพิ่น ถือว่าใจลูกแรกโอเคเลยนะครับผมทรงคือแม่กินหญ้าเก่งครับนะครับลูกสาวเพิ่นเนี่ย กินบ่เมื่อนหูเมื่อนตาเลย กินว่าสนใจแม่พร้อมนะครับเนี่ย ลูกสาว งัวเป็นตะเลี้ยงนะครับงัวร้อยเลี้ยงนะครับผม แม่จิ้มดำพร้อมนะครับโบด สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเท่านั้นนะครับผมศูนย์แปดสี่สามสองหนึ่งหนึ่งห้าเก้าเก้านะครับเบอร์ผมเองโทรมาเว้าโทรมา ต่อรองสอบถามได้นะครับผมว่างามๆโค้งไงแม่สูงร้อยร้อยสี่สิบนะครับ เป็นงัวไทยไงนะครับผม อีโคมหนึ่งนะครับเป็นแม่ลูกเมียคือกันงัวลูกแรกคือกันนะครับผม ลูกสาวเพิ่นสิมีนมติงนะครับผมขอคนบ่หินะครับ ขอคนรับได้ แต่แม่เพิ่นบ่ได้มีนะครับเป็นงัวไทยติดเล่นะครับงัวไทยติดเล่ นี่ แม่สูงร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนะครับผม ถือว่าสูงอยู่นะครับว่าเป็นงัวเตี้ยเลยนะครับผมเนี่ย นี่นะครับ แม่ลูกเมียนะครับผม ไปย่างไปพุ่นลูกไปไปหาหมูไป ว่าจังเชื่องหูนะครับ ไปไทยแพทย์บำรุงเขานี่งามนะครับผมกินหญ้ากินหนังเขาเต็มเขานี่งามเลย ประกันตำหนิให้ทุกแนวนะครับผมที่นอกเหนือจากที่แจ้งไปนะครับคือขาทกขาถอนสวงสุดหางดอกนะครับเอาประกันตำหนิให้ สื่องวดจากฟาร์มผมมั่นใจได้ครับมีประกันหลังการขายพร้อมนะครับผมหลังการขายสิบห้ามือนะครับขันมีอาการ ขาทกขาถอนเห็นสวงสุดนะครับ เห็นหางดอกออกมานี่ เฮารับเคลมให้นะครับคืนเงินเต็มจำนวนนะครับผม พ่อแม่พี่น้องซื้อไปก็มั่นใจได้เลยนะครับเฮาบ่มียอมขายครับผม ผมเนี่ยไปหนึ่งหมื่นเจ็ดพันนะครับผมหนึ่งหมื่นเจ็ดพันถ้วนๆ พร้อมส่งฟรีให้สองร้อยโลคือกันนะครับผม หรืออยากสิยกไปน้ำกันนะครับขันซื้อแม่นั้นเราอยากได้แม่นี้ไปน้ำผมเอาน้ำหมื่นหาครับผม อ่า ผมนี่ให้ไปเลยหนึ่งหมื่นห้าพันนะครับขันห้าซื้อไปสองนะครับผมแต่ขันแยกไปกับ ให้หมื่นเจ็ดครับผมหมื่นเจ็ดพร้อมส่งให้สองร้อยโลนะครับเมืองลูกสาวเพิ่น ถือว่าใจหลุยงามเลยครับลูกสาวเพิ่นอายุประมาณสามเดือนนะครับ นี่ ไทยติดเหล่ไปคุ้นขึ้นนี่เนื้อเต็มปึ๊กนะครับผม สนใจสนใจโทรมาครับศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้าด้วยครับผม หรือใครอยากของมาเบิ้งตัวจริงนะครับคอกอยู่บ้านดูใหญ่ตำบลหนองแค้นอำเภอปทุมราชจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม มีแดดแล้วง่วงกับสีสีงามขึ้นนะครับ ทายมาเกือบอาทิตย์แล้วนะครับบ่เคยได้เห็นแดดเลยนะครับทางบ้านผม เบิ้งน้ำกันดีๆนะครับผู้ที่ซื้อผู้ที่เลี้ยงตัดสินใจซอยกันให้มักน้ำกันจังซื้อนะครับผมขอให้พร้อมนะครับเพราะว่าเฮาเป็นงัวทรงฟรีบ่มีมัดจำนะครับผม อ่า คันมีปัญหาขึ้นมามันก็สิเกิดความเสียหายนะครับผม ซื้อแล้วเอาเลยนี่เฮาบ่เอามาจำนำจากบาทนะครับผมพร้อมวัดพร้อมนะครับวัด ลูกค้าพร้อมพ่อแม่พี่น้องพร้อมนะครับอยากได้งัวเร็วเฮาจัดให้ด่วนได้ครับ กำคังกำคืนบ่มีปัญหาครับผมขอให้บอกนะครับว่าถ้าพร้อม ขันว่าพร้อมไว้สามสี่มือนี่สิเอามาจำน้ำนะครับผม กันพ่อแม่พี่น้องกันเสียโอกาสนะครับผม กันเสียโอกาสผู้อื่นกันเสียโอกาสคนขายน้ำนะครับก็ให้เห็นอกเห็นใจกันน้ำนะครับผมเพราะว่าเฮาบ่เอามาจำน้ำแล้วจักบาทนะครับ ซื้องัวขาย ซื้อเอาใจวัดใจพ่อแม่พี่น้องไปครับผมมันก็มีบ้างนะครับผู้ลางคน ขอไว้มือสองมือแล้วก็มาว่า บ่พร้อมนะครับมันก็เสียโอกาสการขายตั้งแต่กับบอกปิดไปแล้วนะครับผู้เพิ่นอยากได้เพิ่นก็บ่ได้นะครับผม อ่าก็เห็นอกเห็นใจน้ำนะครับมองนี่ อ่ามื้อนี้ก็เปิดแบงค์ให้พี่น้องไว้ซ้ำนี้นะครับพิจารณาซอยกันครับ มื้อนี้ขอกราบสวัสดีครับผม